สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวน้องของเราเองอ้วนไหมเนี่ยเนี่ยอ้วนไหมเดี๋ยวจะให้หน้าดูใกล้ๆค่ะใกล้ๆเนี่ย ใกล้ๆนี่ใกล้ๆแล้ว ให้ดูใกล้ๆอีกแบบ เรียดีด้วย
น้องชื่ออะไร
น้องกลิ่นนะมันอ้วนมากอุ้มไม่รอดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังมัน เนี่ยมันใส่เสื้อเรานะ แถมเพิดด้วย เห็นไหมหน้ามันจะยุ่งมากเดี๋ยวให้มันคลานดูนะคะ
อย่าเรียกน้องว่ามันดิ เดี๋ยวให้น้องคลาน
เอาให้น้องคลานดู เดี๋ยวก็จะเห็นกันนะคะว่าจะคลานยังไง เห็นไหมมองหน้าเลย เอาอันนี้ออก
โอเค แค่นี้ก่อนก็ได้
ก็ นี่ไงน้องเห็นไหมแป๊บนึงนะ
พอแล้ว
มันเล่นของเรา
พอแล้ว พอแล้ว
น้องมันอืดนะ
เดี๋ยวน้องร้อง
อ๋อน้องมันอืด
เอาพอก่อนนะ
อุ้ย ไม่เจ็บอ่ะ สำหรับ